เมื่อสองตำรวจเพื่อนรักต้องร่วมมือกันขัดขวางแผนการของลัทธิผู้ก่อการร้ายที่หวังจะล้างบางคนผิวสีให้หายออกไปจากเมือง สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้พวกเราก็ขอพาทุกคนกลับมาอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม โดยหนังที่เราจะนำมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Takedown เป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้ของทาง Netflix นะครับ ตัวหนังก็จะว่าด้วยเรื่องราวของตำรวจสองเพื่อนรักที่ได้โคจรกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน และด้วยความที่สมัยก่อนทั้งคู่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันอยู่บ้าง นั่นเลยทำให้ในปัจจุบันทั้งสองคนก็ไม่ค่อยถูกกันมากนักทว่าเมื่อตำรวจทั้งสองคนนี้ได้รู้ว่า คดีที่พวกเขาดูแลอยู่ได้เข้าไปพัวพันกับกลุ่มอาชญากรหัวรุนแรง ท้ายที่สุดทั้งสองคนก็เลยต้องร่วมมือกันไขคดีนี้ให้สำเร็จก่อนที่มันจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ซึ่งทั้งสองคนจะสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้หรือไม่ รวมถึงเหตุการณ์ในหนังมันจะเป็นยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่การต่อสู้ใต้ดิน ซึ่งก็มีคนมากมายมุงดูกันอย่างสนุกสนาน และในกรงที่กำลังมีนักสู้ห้ำหั่นกันอยู่ หนึ่งในนั้นก็มีดีแอสผู้ต้องหาที่ทางตำรวจต้องการตัวมากๆ ทางฝั่งตำรวจก็เลยได้ส่งสารวัตรอุสแมนนำทีมของเขามาจับตัวดีแอสกลับไปให้ได้ ด้านอุสแมนเมื่อเขามาถึงสารวัตรตำรวจคนนี้ก็พยายามจับตัวดีแอสกลับไปแบบวิธีที่สันติที่สุดทว่าด้วยความที่สถานที่แห่งนี้มันเป็นการต่อสู้ใต้ดิน ทั้งตัวดีแอสรวมถึงคนดูที่กำลังดูอยู่ ก็ไม่ยอมที่จะส่งตัวชายเจ้าปัญหาให้กับทางตำรวจง่ายๆ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นอุสแมนเขาก็เลยต้องจำใจ ใช้กำลังในการจัดการกับชายคนนี้เพื่อจับตัวกลับไปให้ได้ แต่ทว่าพออุสแมนขึ้นมาบนเวที เขาก็กลับเป็นฝ่ายที่ถูกดีแอสเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว และตัวสารวัตรคนนี้ก็ถูกดีแอสอัดอยู่สักพักหนึ่ง แต่แล้วในท้ายที่สุดอุสแมนก็ได้ใช้พละกำลังรวมถึงทักษะการต่อสู้ของเขา จัดการกับชายเจ้าปัญหาคนนี้ลงไปได้ และหลังจากที่อุสแมนสามารถจัดการกับดีแอสได้แล้ว เขาก็ได้ประกาศกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ว่าคนที่ได้รับชัยชนะก็คือคุณตำรวจอย่างพวกเขานี่เอง หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพไปที่ตำรวจอีกคนหนึ่งซึ่งนายตำรวจคนนี้เขาก็มีชื่อว่าผู้กองฟรองซัว ทางด้านฟรองซัวเขากำลังพบกับจิตแพทย์ เนื่องจากตัวเขาได้ถูกเพื่อนร่วมงานรายงานกับทางเบื้องบน ว่าตัวเขามีปมด้อยในเรื่องมั่นใจในตัวเองมากเกินไปสักนิดหน่อยทว่าถึงแม้ว่าฟรองซัวเขาจะได้รู้เรื่องนี้ ผู้กองคนนี้ก็ยังปฏิเสธหัวชนฝา พร้อมกับยืนกรานว่าเรื่องที่เขาเป็นมันไม่ใช่ปมด้อยอะไรเลย แถมพอฟรองซัวได้คุยกับจิตแพทย์คนนี้ไปสักพัก เขาก็กลับพาคุณหมอคนนี้ไปแอบแซบกันที่บ้านอีก เรียกได้เลยว่าฟรองซัวเขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เขาถูกรายงานเลย ถัดมาหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่อุสแมน หลังจากที่เขาสามารถจับตัวดีแอสกลับมาได้ ในตอนนี้ตัวอุสแมนเขากำลังคุยกับหัวหน้าเกี่ยวกับเรื่องในระหว่างที่เขาต่อสู้กับดีแอสในตอนนั้นมันก็ได้มีคนถ่ายคลิปวิดีโอและปล่อยลงทั่วโซเชียล นั่นเลยทำให้ตำรวจอย่างอุสแมนมีชื่อเสียงขึ้นมา หัวหน้าของอุสแมนที่เล็งเห็นประโยชน์ของเรื่องนี้ เธอก็เลยสั่งให้ฝั่ง marketing ใช้ภาพลักษณ์ของอุสแมนเป็นมาสคอตในการเชิญชวนให้ประชาชนมาสมัครเป็นตำรวจ ทว่าทางฝั่งอุสแมนที่ได้รู้ว่าตัวเองกลายเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ชอบใจเลย แต่ถึงแม้อุสแมนจะไม่ชอบใจเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เนื่องจากหัวหน้าของเขาก็ได้สั่งให้เขาเองรับผิดชอบเรื่องนี้ ท้ายที่สุดอุสแมนก็เลยต้องยอมเป็นมาสคอตให้กับทางตำรวจ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้เต็มใจ อีกด้านหนึ่งทางผู้กองฟรองซัวเขาก็ได้กลับมาทำงานตามปกติ แต่พอมาถึงออฟฟิศฟรองซัวเขาก็ดันถูกเพื่อนร่วมงานกำลังนินทากันอยู่ แถมมันก็ไม่ได้จบด้วยการนินทา เพราะว่าเพื่อนร่วมงานของฟรองซัวทั้งหมดต่างได้พูดถึงข้อเสียของเขาให้ตัวฟรองซัวฟังเองทว่าฟรองซัวเขาก็ไม่ได้ติดใจเรื่องอะไรพวกนี้เลย แถมเขายังคิดว่าเพื่อนร่วมงานเหล่านี้อิจฉาเขาด้วย นั่นเลยทำให้เพื่อนร่วมงานของเขาปวดหัวกันไปเป็นแถบๆ เนื่องจากคำพูดของพวกเขาไม่สามารถทำอะไรชายคนนี้ได้เลย ซึ่งพวกเขาก็คิดว่าฟรองซัวเนี่ยหน้าหนามากๆ และหลังจากเหตุการณ์นี้ตัวฟรองซัวเขาก็ได้เดินทางไปรับพ่อแม่ เนื่องจากทั้งสองคนได้นั่งรถไฟมาเยี่ยมเขาที่เมือง แต่แล้วในจังหวะที่เขาไปรับทั้งสองคนที่สถานีรถไฟ ฟรองซัวก็ดันมาเจอกับร่างของชายคนหนึ่ง นอนเสียชีวิตอยู่ระหว่างกลางของสองโบกี ในเวลาเดียวกันอุสแมนที่เป็นสารวัตรของหน่วยอาชญากรรม เขาก็ได้รับแจ้งเกี่ยวกับคดีที่ฟรองซัวเพิ่งเจอมา ซึ่งพออุสแมนได้ทราบเรื่องเขาก็ได้รีบเดินทางมายังสถานีรถไฟทันที พอมาถึงอุสแมนก็ได้เจอฟรองซัวที่กำลังทำคดีนี้อยู่ และด้วยความที่ทั้งสองคนเคยเรียนตำรวจมาด้วยกัน แถมตอนทำงานแรกๆทั้งคู่ก็เคยเป็นคู่หูกันอีก นั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนสนิทกันมากๆ แต่แล้วความสนิทที่เคยมีมามันก็ได้จางหายไป เนื่องจากทั้งสองคนก็จ้องจะเอาชนะซึ่งกันและกัน ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็กลายมาเป็นไม่ถูกกันเฉยเลย และพอได้เจอกันในครั้งนี้ ทั้งสองคนก็ยังไม่เลิกที่จะขิงใส่กัน ซึ่งหลังจากที่ขิงกันอยู่สักพักอุสแมนก็ได้เปลี่ยนเรื่องไปที่คดีของชายปริศนาด้านฟรองซัวที่ได้ทำการตรวจสอบก่อนเขาก็ได้บอกไป ว่าที่สถานีแห่งนี้มันมีเพียงแค่ร่างท่อนบน แถมลักษณะของศพมันก็ยังดูไม่เหมือนอุบัติเหตุปกติอีก ฟรองซัวก็เลยคิดว่านี่มันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมแน่ๆ แถมในตอนที่อุสแมนกลับมาที่สำนักงาน เขาก็ยังได้รับแจ้งว่าที่อีกเมืองหนึ่งมีการค้นพบท่อนล่างของชายที่ชื่อเควินตรงทางรถไฟ และที่ขาของเควินมันก็ยังมีร่องรอยการถูกยิงอีก อุสแมนที่รับหน้าที่ดูแลคดีนี้ เขาเลยจำเป็นต้องเดินทางไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบดูว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ด้านฟรองซัวที่ได้ตามอุสแมนกลับมาที่แผนกอาชญากรรม เขาก็ได้อาสาจะทำคดีนี้เอง ทว่าด้วยความที่ฟรองซัวเป็นเพียงแค่ผู้กองธรรมดา แถมเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรในแผนกอาชญากรรมแห่งนี้ รวมถึงอุสแมนก็ไม่ค่อยชอบเขาอยู่แล้ว ทางฝั่งอุสแมนที่รับคดีนี้อยู่เขาเลยไม่อนุญาตให้ฟรองซัวไปด้วย และไม่ว่าฟรองซัวจะตามตื้ออุสแมนแค่ไหน อุสแมนก็ยังยืนกรานไม่ให้ฟรองซัวไปร่วมคดีเขาอย่างแน่นอน ทว่าพอตัดมาในตอนที่อุสแมนเดินทางมาที่เมืองแห่งนี้ มันก็ดันมีฟรองซัวเดินทางมากับเขาด้วย ซึ่งเหตุผลที่ผู้กองฟรองซัวได้มา มันก็เป็นเพราะว่าเขาได้ใช้เส้นสายของแม่ที่เป็นคนใหญ่คนโตนั่นเอง ทางด้านอุสแมนเมื่อเขาได้รู้ว่าเรื่องเป็นแบบนี้เขาก็หัวเสียสุดๆไปเลย แต่แล้วหลังจากที่อุสแมนได้เจอกับรองสารวัตรอลิส หญิงสาวที่รับหน้าที่ดูแลพวกเขาในคดีนี้ท่าทีของอุสแมนก็ได้เปลี่ยนไป ดูเหมือนว่าชายผิวสีจะได้ถูกเสน่ห์ของหญิงสาวคนนี้เล่นงานเข้า แถมอาการมันก็หนักขนาดที่อุสแมนลืมเรื่องของฟรองซัวไปเลยด้วย เรียกได้เลยว่าตอนนี้อุสแมนหลงอลิสหัวปักหัวปั๊มไปแล้ว ทางด้านอลิสหลังจากที่เธอมารับนายตำรวจทั้งสองคน เธอก็ได้พาทั้งคู่ไปดูท่อนล่างของเควิน และพอได้ชันสูตรดูก็ปรากฏว่าเควินได้ถูกยิงที่ขาจริงๆ แถมกระสุนมันก็ยังเป็นกระสุนที่พวกแก๊งต่างๆ ชอบใช้อีก เมื่อเป็นแบบนี้ฟรองซัวก็เลยอยากไปดูจุดที่พบท่อนล่างของเควิน เพื่อจะดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่ ต่อมาอลิสเธอก็ได้พาทั้งสองคนมายังจุดที่พบร่างของเควิน ซึ่งพอมาถึงอุสแมนที่เป็นสารวัตรก็ได้สั่งให้ฟรองซัวที่เป็นเพียงแค่ผู้กองลงไปตรวจสอบด้านล่าง ส่วนเขากับอลิสก็จะดูด้านบนเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทางฝั่งฟรองซัวที่ถูกสั่งเขาก็ไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเขาเองก็อยากอยู่กับอลิสเหมือนกัน แต่สุดท้ายเขาก็ต้องทำตาม เนื่องจากมันก็มียศค้ำคออยู่ ส่วนทางด้านอุสแมนกับอลิสทั้งสองคนก็ได้ไปตรวจสอบด้านบนสะพาน เพราะว่าที่ด้านบนมันมีปลอกกระสุนตกอยู่รวมถึงร่องรอยของอุบัติเหตุด้วย และพอทั้งสองคนได้ทำการตรวจสอบดูแล้ว ทั้งคู่ก็สรุปออกมาว่าตัวเควินน่าจะถูกตามล่าจากใครบางคน ซึ่งพอเควินถูกยิงเข้าที่ขา มันเลยทำให้เขาสูญเสียการควบคุมรถ ท้ายที่สุดเขาก็เลยได้เกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับข้างทาง จนตัวเขาเองได้กระเด็นตกลงมาถูกสายไฟตัดขาด และก็ถูกรถไฟที่วิ่งมาพอดีลากไปอีกต่อหนึ่ง นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมร่างท่อนบนกับท่อนล่างของเขาถึงแยกกันอยู่ไกลแบบนี้ หลังจากที่มั่นใจแล้วว่าเควินน่าจะถูกฆาตกรรมจริงๆ ทั้งสองคนก็ได้มุ่งหน้าไปหาแม่ของเควินเพื่อตามหาเบาะแสต่อไป พอมาถึงฟรองซัวก็ได้รับหน้าที่บอกเรื่องร้ายนี้ให้กับแม่ของเควินรู้ ส่วนระหว่างนั้นอุสแมนก็จะตามหาเบาะแสที่อยู่ภายในบ้าน ทว่าพอฟรองซัวได้บอกเรื่องที่เควินตายให้กับแม่เขารู้ แม่ของเควินก็เกิดอาการเสียสติขึ้นมาในทันที นายตำรวจทั้งสองคนต้องปลอบแม่ของเควินอยู่นานกว่าที่เธอจะตั้งสติได้ ซึ่งพอเธอสามารถสงบสติอารมณ์ได้แล้ว อุสแมนกับฟรองซัวก็ได้ถามว่าตัวของเควินคบใครที่ดูน่าสงสัยหรือเปล่า รวมถึงเควินเขาทำงานอะไร ทางด้านแม่ของเควิน เธอก็ได้พาทั้งสองคนไปดูห้องทำงานของลูกชาย โดยในตอนที่เดินมาอุสแมนกับฟรองซัวก็ได้เจอเข้ากับหมาของเควิน ที่ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีอาการไบโพล่าเลย ในตอนแรกก็ใจดี แต่สักพักหนึ่งก็กลับมาดุ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆ และพอทั้งสองคนได้ขึ้นมายังห้องทำงานของเควิน ทั้งสองคนก็ได้เข้าใจว่าทำไมเจ้าหมาถึงเป็นแบบนั้น ตัวเควินเขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องเคมี ซึ่งเควินก็น่าจะใช้ความรู้ที่ว่าทำการผลิตสารเคมี และทดลองกับเจ้าหมา2ตัวที่อยู่ด้านล่าง นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเจ้าหมาถึงมีอาการแปลกๆ รวมถึงทั้งคู่ยังได้รู้เรื่องของเจสสิก้า หญิงสาวที่เควินมักจะไปมาหาสู่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งแม่ของเควินเธอก็สงสัยหญิงสาวคนนี้ เธอเลยได้บอกถึงที่ทำงานของเจสสิก้าที่มันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่สักเท่าไหร่ ทางด้านอุสแมนกับฟรองซัวหลังจากที่พวกเขาได้ข้อมูลมาแล้ว ทั้งคู่ก็ได้ตรงมายังที่ทำงานของเจสสิก้า โดยตัวของเจสสิก้าเธอก็ทำงานอยู่ในบาร์เปลื้องผ้าแห่งหนึ่ง พอมาถึงอุสแมนที่เป็นสารวัตรด้วยความที่เขาอยากขิงผู้กองอย่างฟรองซัว เขาเลยออกหน้าออกตาในการตามสืบคดีก่อนเลย ทว่าพออุสแมนได้เข้าไปเจอกับเจสสิก้าที่กำลังเปลื้องผ้าอยู่ มันก็ทำเอาสารวัตรคนนี้เสียทรงจนเก็บอาการไม่ได้ สุดท้ายเขาก็เลยต้องมาเปลี่ยนตัวกับฟรองซัว ให้ฟรองซัวไปถามรายละเอียดเรื่องของเควินกับเจสสิก้าเอง พอสลับตัวกันฟรองซัวที่เป็นเสือผู้หญิงเขาก็สามารถรับมือเรื่องนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น แต่กลับกันทางด้านของอุสแมนที่มาอยู่ด้านนอก เขาก็ดันมามีปัญหากับคาร์ลมิลเลอร์การ์ดของที่แห่งนี้อีก ตอนแรกอุสแมนก็ได้ถามมิลเลอร์ว่าเขารู้เรื่องของเควินหรือเปล่า ทว่าด้วยความที่มิลเลอร์เป็นคนที่เหยียดเชื้อชาติมากๆ แถมอุสแมนก็เป็นคนผิวสี มิลเลอร์ก็เลยไม่ยอมให้ความร่วมมือ และยังได้กวนประสาทอุสแมนกลับไปด้วย ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนได้ต่อปากต่อคำกันอยู่สักพักท้ายที่สุดเรื่องราวมันก็ได้ลงเอยด้วยการทะเลาะวิวาทอุสแมนกับมิลเลอร์ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยที่ทั้งสองฝั่งก็ไม่มีใครยอมซึ่งกันและกันเลยและถึงแม้ว่าฝั่งอุสแมนเขาจะเป็นตำรวจมากฝีมือสารวัตรคนนี้ก็ไม่สามารถจัดการมิลเลอร์ได้ไปแบบง่ายๆดูเหมือนว่าชายคนนี้จะมีแรงเยอะมากกว่าปกติแถมไม่ว่าจะถูกอัดมากขนาดไหนก็ไม่แสดงท่าทีเจ็บปวดเลยอุสแมนที่เป็นฝั่งถูกเล่นงานเขาก็แปลกใจมากๆว่าทำไมมิลเลอร์ถึงมีท่าทีแบบนี้แต่แล้วในท้ายที่สุดฟรองซัวที่กำลังเห็นเพื่อนถูกเล่นงานเขาก็ได้วิ่งกลับไปเอาปืนช็อตไฟฟ้าที่รถและได้ใช้ปืนนี้จัดการกับตัวของมิลเลอร์ไปได้แต่กว่าที่มิลเลอร์จะถูกจัดการฟรองซัวก็ต้องช็อตถึง2ทีซึ่งถ้าเกิดเป็นคนปกติทั่วไปยังไงทีเดียวก็ทนไม่ได้แล้วการที่มิลเลอร์ทนได้แบบนี้มันจึงเป็นอะไรที่แปลกมากอีกทั้งมิลเลอร์ก็ยังมาตายจากการที่ถูกช็อตอีกมันเลยยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่หลังจากที่จบเรื่องทั้งคู่เลยเอาประวัติของเขามิลเลอร์มาตรวจสอบซึ่งพอทำการตรวจสอบดูปรากฏว่าตัวมิลเลอร์เขาก็เคยเป็นคนที่มีประวัติอาชญากรรมและถูกจำคุกทว่า2ปีมานี้มิลเลอร์ก็ไม่ได้ก่อคดีอะไรเพิ่มเลยส่วนเรื่องงานเขาก็ทำงานให้กับบริษัท Securitek บริษัทการ์ดที่ถูกกฎหมายตามปกติซึ่งมันก็ไม่มีอะไรที่ดูน่าสงสัยเป็นพิเศษเลยในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยถึงเรื่องนี้ระหว่างนั้นสารวัตรแมนซีเอก็ได้เข้ามาโดยที่ตัวของแมนซีเอก็อยากให้ทั้งคู่จัดการคดีนี้ให้ได้เร็วที่สุดและต้องจัดการแบบไม่มีคนตายเพิ่มด้วยเพราะว่าที่ผ่านมามีรายงานคนตายจากคดีนี้ติดต่อกัน2คนแล้วอีกทั้งสารวัตรแมนซีเอยังได้เหน็บแนมอุสแมนที่เป็นคนผิวสีไปอีกทางฝั่งอุสแมนที่ไม่ค่อยชอบใจเขาก็เลยได้พูดสวนกลับไปว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้เองหลังจากนั้นอลิสก็ได้พาทั้งสองคนมาทานมื้อเย็นเพราะว่านี่มันก็หมดวันแล้วในตอนแรกทั้ง3คนก็ทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยกันอยู่ทว่าพอตัวเทศมนตรีที่ชื่อว่าบรูเนอร์เดินเข้ามาในร้านบรรยากาศภายในร้านก็เริ่มเปลี่ยนไปทันทีบรูเนอร์เป็นคนที่มีอิทธิพลในเมืองนี้มากๆเขาแทบจะรู้จักทุกคนภายในเมืองเป็นอย่างดีแถมธุรกิจในละแวกนี้บรูเนอร์เขายังได้กว้านซื้อไว้ทั้งหมดมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่คะแนนเสียงของเขามันจะล้นหลามมากๆหลังจากทักทายทุกคนเสร็จตัวเทศมนตรีก็ได้เดินเข้ามาทักอลิสตามปกติแต่ก็ดูเหมือนว่าบรูเนอร์เขาน่าจะเป็นคนที่เหยียดเชื้อชาติอีกคนหนึ่งเพราะว่าในตอนที่เขาเดินมาหาอลิสเขาก็พูดคุยแต่กับอลิสและฟองซัวเท่านั้นไม่ยอมพูดอะไรกับอุสแมนที่เป็นคนผิวสีแม้แต่น้อยเลยด้านอุสแมนที่ถูกเหยียดอีกแล้วเขาก็ยิ่งไม่ค่อยพอใจขึ้นไปอีกอุสแมนเลยได้ทำการพูดกวนประสาทบรูเนอร์ไปนิดนึงแต่ทั้งสองคนก็ไม่ได้ต่อปากต่อคำอะไรกันมากนะพอกินข้าวเสร็จอลิสก็ได้พาทั้งสองคนมาส่งที่โรงแรมซึ่งถ้าเกิดเป็นปกติทั่วไปทั้งคู่ก็น่าจะได้แยกห้องกันนอนแต่ด้วยความที่อลิสเธอได้งบมาไม่มากนักเธอก็เลยสามารถเปิดห้องให้ทั้งสองคนได้แค่ห้องเดียวสุดท้ายทั้งสองคนก็เลยต้องจำเป็นนอนร่วมเตียงเดียวกันโดยที่มันเป็นเรื่องที่ทั้งคู่ไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้มากที่สุดอีกทั้งทางฝั่งอุสแมนดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ทรมานมากกว่าเพราะว่าในตอนที่ฟรองซัวเข้านอนชายจอมหลงตัวเองคนนี้เขาก็ชอบถอดกางเกงในนอนมากๆทำเอาอุสแมนต้องกำราบฟองซัวอยู่นานกว่าที่เขาจะได้นอนเรียกได้เลยว่าการอยู่ร่วมกันของชายทั้งสองคนนี้มันน่าปวดหัวมากๆเลยตัดภาพมาที่วันต่อมาอุสแมนฟรองซัวและอลิสก็ได้เดินทางมาที่บริษัท Securitek บริษัทที่มิลเลอร์ได้ทำงานอยู่โดยในระหว่างที่กำลังเดินมาอลิสเธอก็ได้บอกถึงผลชันสูตรร่างของมิลเลอร์ว่าตัวของมิลเลอร์มีการใช้สารเคมีอยู่จริงๆแถมสารพวกนี้มันก็ยังเหมือนกับในตัวของเควินด้วย สิ่งนี้ก็เลยเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองคนน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันแน่ๆ รวมถึงน่าจะเป็นที่มาว่าทำไมมิลเลอร์ถึงมีแรงเยอะมากๆด้วย ก่อนจะเข้าไปในบริษัท Securitek ด้านฟรองซัวเขาก็ได้เตือนอุสแมนว่าให้เขาเป็นคนจัดการเรื่องนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดอุสแมนที่เป็นคนผิวสีโผงผางเข้าไป มันจะต้องเกิดเรื่องวุ่นวายตามมาแน่ๆ แต่ทว่าทางฝั่งอุสแมนเขาก็ไม่ฟัง พอเข้ามาได้อุสแมนก็เปิดฉากยิงปืนขู่ทุกคนก่อนเลย หลังจากนั้นเขาก็ได้ถามกับโกแรนชายที่เป็นหัวหน้าของที่นี่ว่ารู้จักมิลเลอร์หรือเปล่า ทางด้านโกแรนเขาก็ให้ความร่วมมือ พร้อมกับบอกไปว่ารู้จักมิลเลอร์เพราะว่ามิลเลอร์ทำงานอยู่ที่นี่ ด้านอุสแมนเมื่อเขาได้รู้เรื่องนี้เขาเลยได้สั่งให้ฟรองซัวไปตรวจสอบล็อกเกอร์ของมิลเลอร์ว่ามันมีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า แต่แล้วในจังหวะที่ฟรองซัวไปตรวจล็อกเกอร์ พวกของโกแรนก็เริ่มต่อต้าน พร้อมกับถามไปว่าอุสแมนมีหมายค้นจะมาค้นที่นี่หรือเปล่า ซึ่งด้วยความที่อุสแมนเขาไม่ได้พกหมายศาลอะไรมาท่าทีของพวกโกแรนมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก ซึ่งมันก็หนักขนาดที่ทั้งสองฝ่ายเกือบจะเข้าปะทะกัน แต่ก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายกลายไปเป็นแบบนั้น ฟรองซัวก็ได้มาหยุดทุกคนไว้ก่อน โดยทางด้านฟรองซัวเขาได้เจอปืนกระบอกหนึ่งอยู่ในล็อกเกอร์ของมิลเลอร์ และพอนำปืนกระบอกนี้มาตรวจสอบดู ปรากฏว่ามันก็เป็นปืนเดียวกันกับที่เควินถูกยิง นั่นเลยทำให้พวกเขาสามารถปิดคดีนี้ได้ โดยที่ให้เหตุผลว่าเควินกับมิลเลอร์น่าจะมีปัญหากัน ซึ่งมิลเลอร์ก็น่าจะตามมาจัดการกับเควินในเรื่องนี้ ด้านสารวัตรแมนซีเอเขาก็ได้มายินดีกับทุกคนที่สามารถปิดคดีนี้ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยยินดีกับอุสแมนสักเท่าไหร่ รวมถึงทางด้านอุสแมนเขาก็ยังไม่ค่อยสบายใจด้วย โดยเหตุผลมันก็มาจากสัญลักษณ์ที่คอของโกแรน มันเหมือนกับที่มิลเลอร์สักไว้เหมือนกัน อุสแมนเขาเลยเชื่อว่าคดีนี้มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้แน่ๆ และอีกอย่างในตอนที่พวกเขาไปเจอกับเจสสิก้า เจสสิก้าเธอก็ยังได้พูดถึงเพื่อนของเควินที่มีชื่อว่านาแดจอมหัวขโมย ซึ่งอุสแมนกับฟรองซัวยังไม่ได้ไปเจอชายคนนี้เลย อุสแมนที่สังหรณ์ใจไม่ดีเขาเลยมาหาชายจอมหัวขโมยคนนี้ ทางด้านนาแดเขาก็กำลังทำงานอยู่ที่ game center ภายในเมือง แต่พอนาแดรู้ว่าตำรวจกำลังมาตามล่าเขา โดยความที่มีฉายาเป็นหัวขโมย นาแดที่ไม่ถูกกับตำรวจก็เลยพยายามหลบหนีอย่างสุดชีวิต อุสแมนกับฟรองซัวก็ได้ไล่ตามจับนาแดอยู่สักพักหนึ่ง และกว่าที่จะจับเจ้าแสบคนนี้ได้มันก็ทุลักทุเลมากๆ ซึ่งพอจับนาแดได้แล้วทั้งคู่ก็ได้เค้นถามเกี่ยวกับเรื่องของเควิน ด้านนาแดที่กำลังร้อนรนเขาก็ได้บอกว่าตอนนี้ตัวเขาเองกับเควิน กลัวคนที่เควินคบหาอยู่มากๆ โดยที่คนพวกนั้นพวกเขาก็มีชื่อกลุ่มว่าบุตรแห่งโคลวิส เป็นกลุ่มที่โกแรนกับมิลเลอร์ได้สักสัญลักษณ์ไว้ที่คอ ช่วงก่อนที่เควินจะตายเขาน่าจะถูกข่มขู่จากคนกลุ่มนี้ เควินที่กลัวมากๆ เขาก็เลยได้โทรไปบอกกับสารวัตรแมนซีเอด้วยทว่าสารวัตรแมนซีเอกลับไม่พูดเรื่องนี้เลยอันนั้นมันก็เลยทำให้อุสแมนกับฟรองซัวสงสัยมากๆ และพอทั้งสองคนได้รู้ว่าสารวัตรแมนซีเอน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วย ทั้งคู่ก็เลยแอบสะกดรอยตามสารวัตรแมนซีเอออกไป ซึ่งพอตามมาได้สักพัก ปลายทางที่สารวัตรแมนซีเอเดินทางมา มันก็คือบ้านของเทศมนตรีบรูเนอร์ ทว่าต่อให้ตามมาถึงที่นี่ทั้งคู่ก็ทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากเทศมนตรีบรูเนอร์ได้เข้ามาขัดขวางทั้งคู่ไว้ก่อน โดยที่บรูเนอร์เขาก็ได้ให้เหตุผลว่าเขากำลังจะคุยเรื่องขยายสถานีตำรวจกับสารวัตรแมนซีเอ และถ้าเกิดอุสแมนกับฟรองซัวยังสร้างความวุ่นวายให้เขาแบบนี้อีก เขาก็จะเล่นงานทั้งคู่อย่างแน่นอน ด้านอุสแมนกับฟรองซัวที่ทำอะไรไม่ได้แล้ว ทั้งคู่เลยทำได้แค่เพียงรอให้สารวัตรแมนซีเอออกมา และทำการสะกดรอยตามสารวัตรคนนี้ต่อไปทว่าด้วยความที่รถของทั้งคู่เป็นรถสีแดงขนาดนี้ ถ้าเกิดสารวัตรแมนซีเอสังเกตไม่เห็นมันก็บ้าแล้ว ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังสะกดรอยตามสารวัตรคนนี้ไปเรื่อยๆ จู่ๆมันก็ได้มีรถอีกคันนึงมาขัดขวางทั้งคู่ไว้ และก็ดูเหมือนว่าคนที่อยู่ในรถมันน่าจะมาจัดการทั้งคู่ด้วยแน่ๆ อุสแมนกับฟองซัวที่เห็นว่าเป็นแบบนี้ พวกเขาทั้งคู่เลยพยายามขับรถหลบหนีพร้อมกับต่อสู้กับคนพวกนี้อย่างสุดชีวิต จนในท้ายที่สุดนายตำรวจทั้งสองคนก็สามารถจัดการกับเจ้าพวกนี้ไปได้ และพอจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้ว ทั้งคู่ก็ได้กลับไปหาอลิสที่บ้าน และได้บอกเรื่องที่สารวัตรแมนซีเอกับบรูเนอร์น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่พวกเขากำลังทำอยู่ แต่เนื่องจากตอนนี้มันก็ดึกมากแล้ว ทั้ง3เลยแยกกันไปพักก่อน ซึ่งก่อนที่จะนอนฟรองซัวกับอุสแมนก็ได้คุยกันถึงเรื่องของอลิส โดยที่ฟรองซัวเขาก็ได้บอกว่าเขาจะตัดใจจากแม่หญิงสาวคนนี้ เพื่อให้อุสแมนมีโอกาสได้จีบเธอบ้าง ทว่าอุสแมนเมื่อได้ยินเขาก็ได้เถียงกลับไปทันที ว่าอลิสชอบเขาอยู่แล้วไม่ต้องมารอเรื่องอะไรแบบนั้นจากฟรองซัวหรอก ทว่าในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันอลิสเธอก็ได้ตะโกนราตรีสวัสดิ์ออกมาจากห้องนอน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอน่าจะได้ยินสิ่งที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่ นั่นเลยทำให้ทั้งคู่ต้องยอมหยุดเถียงเรื่องนี้และเข้านอนกันไป พอรุ่งเช้าหลังจากที่อุสแมนตื่นขึ้นมา เขาก็ต้องพบว่าอลิสกับฟรองซัวกำลังนั่งคุยกันอย่างสนิทสนมเลย พอได้เห็นแบบนี้อุสแมนก็เริ่มน้อยใจว่าทำไมฟรองซัวไม่ยอมปลุกเขา แถมยังคุยเรื่องแผนการกันก่อนที่เขาจะตื่นอีก ทว่าหลังจากที่อลิสเธอได้เดินมาหอมแก้มอุสแมนไปทีหนึ่งก่อนที่เธอจะไปอาบน้ำเพื่อไปทำงาน มันก็ได้ทำให้ท่าทีของชายผิวสีคนนี้เปลี่ยนไปในทันที ส่วนทางฝั่งฟรองซัวเมื่อได้เห็นแบบนี้เขาก็เซ็งนิดหน่อย เนื่องจากเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะมาเสียท่าเรื่องผู้หญิงให้กับอุสแมน หลังจากที่จบเรื่องเหล่านี้ทั้ง3คนก็ได้แยกย้ายกันไปทำตามแผนการ โดยที่อลิสเธอก็ได้กลับไปที่สำนักงาน และจะแอบเอาประวัติของคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ออกมาทั้งหมด ส่วนทางฝั่งอุสแมนกับฟรองซัวทั้งคู่ก็ได้แอบเข้าไปในบ้านของบรูเนอร์เพื่อจะดูว่าเทศมนตรีบรูเนอร์มีแผนการอะไรอยู่กันแน่ ทว่าทั้งคู่ก็ค้นหากันอยู่นาน แต่ก็ไม่เจอเบาะแสอะไรเลย แถมทั้งฝั่งฟรองซัวก็ยังมาติดภาพที่ลูกสาวของบรูเนอร์กำลังอาบน้ำอย่างงอมแงมทำเอาอุสแมนต้องมาเรียกสติของชายจอมหื่นคนนี้กลับมา และก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ฟรองซัวเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ในตอนที่ทั้งคู่มาเจอกับบรูเนอร์ก่อนหน้านี้ ตอนนั้นบรูเนอร์ได้ถือไม้พูออกมาด้วย ซึ่งถ้าเกิดมีไม้พูมันก็ต้องมีโต๊ะพู แต่พวกเขายังหาห้องที่มีโต๊ะพูไม่เจอเลย เมื่อรู้แบบนี้ทั้งคู่ก็เลยได้ออกค้นหาไปเรื่อยๆ และในท้ายที่สุดทั้งสองก็ได้เจอห้องลับที่มีโต๊ะพูอยู่จริงๆ แถมที่ห้องนี้มันก็ยังมีแผนการของบรูเนอร์อยู่ด้วย ซึ่งแผนการของบรูเนอร์ก็ดูเหมือนว่าเขาน่าจะหมายตาคนผิวสีจำนวนมากที่อยู่ในศูนย์อพยพ ถ้าเกิดปล่อยไว้จะต้องมีคนจำนวนมากตกอยู่ในอันตรายแน่นอน อุสแมนกับฟรองซัวที่ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น ทั้งคู่ก็เลยได้ตามมายังจุดที่กลุ่มคนของบรูเนอร์มารวมตัวกัน โดยก่อนจะมาอุสแมนก็ได้โทรไปหาอลิสเพื่อบอกให้เธอนำกำลังเสริมมาที่นี่ให้เยอะที่สุด และหลังจากที่ทั้งคู่เดินทางมาถึง ที่นี่มันก็ได้มีกลุ่มคนจำนวนมากมารวมตัวกันอยู่ แถมที่รถของแต่ละคนเนี่ยมันก็ยังได้มีอาวุธครบมือติดมาด้วย อุสแมนกับฟรองซัวที่เห็นว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้มันคงจะอันตรายเกินไป ทั้งคู่ก็เลยได้แยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ โดยทางด้านฟรองซัวเขาก็ได้เอาสวิตช์ไฟที่อยู่แถวนั้นมาทำทีว่าตัวเขาเองพกระเบิดจำนวนมากมาด้วย ซึ่งที่ฟรองซัวทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาต้องการยื้อเวลาให้อุสแมนไปจัดการกับอาวุธที่อยู่ด้านนอก แต่แล้วในจังหวะที่ฟรองซัวกำลังยื้อเวลาให้อยู่ จู่ๆอลิสเธอก็ได้มาที่นี่ แต่เธอก็มาเพียงคนเดียว ไม่ได้มีกำลังเสริมมาด้วยแต่อย่างใด ซึ่งเหตุผลที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเธอก็เป็นหนึ่งในลัทธิหัวรุนแรงที่ต้องการจัดการกับพวกผิวสีที่ได้อพยพมา นั่นเลยทำให้พอเธอมาถึงเธอเลยตรงเข้ามาจัดการกับอุสแมนในทันที อุสแมนที่เห็นว่าเป็นแบบนี้ในตอนแรกเขาก็ผิดหวังมากๆ แต่แล้วในที่สุดอุสแมนก็สามารถจัดการกับอลิสไปได้ เพราะว่ายังไงอลิสเธอก็เป็นผู้หญิงคงไม่สามารถสู้แรงอุสแมนได้อยู่แล้ว และหลังจากที่เขาจัดการกับเธอเสร็จอุสแมนเขาก็ได้ใช้รถที่จอดอยู่ตรงนั้น ขับพุ่งชนเข้ามาด้านในเพื่อมาช่วยเหลือฟรองซัวที่กำลังจะถูกคนของบรูเนอร์รุมกระทืบอยู่ ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากๆที่อุสแมนเข้ามาช่วยฟรองซัวได้ทันเวลา ทว่าถึงแม้ว่าอุสแมนเขาจะขับรถอยู่ เหล่าคนในลัทธิสุดคลั่งของบรูเนอร์ก็ยังพยายามจะมาเล่นงานเขาให้ได้ แถมตัวการหลักๆ มันก็ยังเป็นสารวัตรแมนซีเออีก เหตุการณ์ภายในนี้มันชุลมุนมากๆ แต่แล้วในที่สุดอุสแมนกับฟรองซัวก็สามารถจัดการกับคนของบรูเนอร์ลงไปได้ ส่วนทางด้านบรูเนอร์ตอนนี้เขาก็กำลังวิ่งหนีออกไปด้านนอก อุสแมนที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยรีบขับรถตามมา ทว่าพวกเขาก็ได้ถูกโกแรนเข้ามาขัดขวางไว้ซะก่อน และกว่าที่ทั้งคู่จะสามารถจัดการกับโกแรนไปได้ มันก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่ง ซึ่งในระหว่างนั้นเองอลิสเธอก็ได้มารับเทศมนตรีบรูเนอร์หนีไป แต่ทางฝั่งบรูเนอร์เขาไม่ได้หนีกลับไปที่บ้าน จุดหมายปลายทางของเขาก็คือศูนย์อพยพของคนผิวสีต่างหาก อลิสเธอได้ขับรถพาบรูเนอร์มาส่งตามคำสั่ง แต่แล้วในจังหวะที่เธอมาถึงอุสแมนที่ขับรถตามมาก็ได้ขับรถพุ่งชนรถของเธออย่างจังทำเอาตัวเธอกับบรูเนอร์บาดเจ็บกันอยู่ไม่น้อย ทว่าถึงแม้จะบาดเจ็บบรูเนอร์ก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ นายกเทศมนตรีคนนี้เขาได้กระเสือกกระสนเดินเข้าไปในตัวอาคาร พร้อมกับได้เปิดการทำงานระเบิดที่ถูกติดตั้งไว้แล้ว ซึ่งเจ้าระเบิดนี้มันก็ยังไม่สามารถยกเลิกได้กลางคัน อุสแมนกับฟรองซัวที่เห็นแบบนั้น ทั้งสองก็เลยรีบวิ่งไปเตือนคนที่อยู่ในศูนย์อพยพ ให้รีบพากันหนีลงมาให้เร็วที่สุด โชคดีที่ทั้งสองคนยังสามารถเตือนทุกคนที่อยู่ในศูนย์อพยพให้หนีลงมาได้ทันเวลา แต่ในจังหวะที่พวกเขาจะวิ่งกลับลงมาด้วย ในตอนนั้นเองระเบิดมันก็ได้เกิดการทำงาน ซึ่งจากแรงระเบิดมันก็ได้ทำให้ศูนย์อพยพแห่งนี้กำลังจะถล่มลง โชคดีมากๆ เนื่องจากในชั้นที่ทั้งคู่อยู่ มันได้มีที่นอนของคนที่อยู่ที่นี่เยอะพอสมควร ซึ่งจากที่นอนเหล่านี้มันก็ได้ทำให้ทั้งคู่รอดตายจากตึกถล่มมาได้ และพอรอดตายมาได้แล้ว ทั้งคู่ที่ได้หล่นลงมาเจอบรูเนอร์ที่อยู่ด้านล่าง ก็ได้บรรจงสาวหมัดใส่ชายคนนี้ไปคนละที หลังจากนั้นบรูเนอร์รวมถึงอลิสก็ได้ถูกตำรวจที่ตามมาจับตัวกลับไป ส่วนทางด้านอุสแมนกับฟรองซัวทั้งคู่ก็ได้รับการปฐมพยาบาล และทั้งคู่ก็ได้เดินทางกลับด้วยความสบายใจ เนื่องจากพวกเขาสามารถปิดคดีได้อย่างแท้จริงแล้วนั่นเอง พอกลับมาถึงชื่อเสียงของทั้งคู่มันก็โด่งดังมากๆ และด้วยความที่ฟรองซัวเขาก็อยากเด่นอยากดัง นั่นมันเลยทำให้เขาถูกจับไปถ่ายโฆษณาแทนที่ตัวของอุสแมน มันเลยได้ทำให้เขากลายเป็นมาสคอตของทางตำรวจไปแล้ว ซึ่งในระหว่างที่ฟรองซัวเขากำลังถ่ายโฆษณาอยู่ ในตอนนั้นอุสแมนก็ได้มาหา พร้อมกับบอกไปว่าที่หอไอเฟล มีคนพบศพชายปริศนานอนตายอยู่ที่นั่น อุสแมนตั้งใจจะมาชวนฟรองซัวให้ไปสืบคดีนี้ด้วยกันทว่าในตอนแรกฟรองซัวเขาก็ได้ปฏิเสธ เพราะว่าเขายังมีถ่ายโฆษณาอีก แต่พอชายจอมหลงตัวเองถูกอุสแมนตวาดไปทีหนึ่งเขาก็ได้ยอมมาด้วยในทันที ทั้งสองคนได้พากันมาตรวจสอบคดีนี้ที่หอไอเฟล และในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง โดยที่มีนายตำรวจสองเพื่อนรักกลับมาเป็นคู่หูกันอีกครั้งนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Takedown ตัวหนังได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป 41%นะครับ ถือว่าเป็นหนังของ Netflix ที่สนุกมากๆ ยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ และก็เหมือนเดิมสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ โดยที่พวกเราก็หวังว่าจะสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ